สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวตรีเดชคำเหลือหรือว่าทัชนนท์งามเหลือนะครับพูดคุยกันสาระดีๆเช่นเคยนะครับ วันนี้มีประเด็นสำคัญนะครับที่เราไว้ติดตามความคืบหน้าเกี่ยวเรื่องของ เบี้ยการจ่ายเงินประกันโควิด สิบเก้า นะครับเรื่องเจอจ่ายจบแต่กลับกลายว่าเจอจ่ายแต่ว่ายังไม่จบนะฮะ ผมนำบางช่วงบางตอนนะครับผ่านทางรายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับไปฟังกันเลยครับ
จริงๆอย่างที่เคยเรียนมาตลอดนะฮะว่าปัญหาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเงินสมทบ จริงๆแล้วเงินสมทบเพิ่มเพิ่มขึ้นจำนวนมากขนาดนั้นมันก็ไปกระทบกับประชาชนอยู่ดีก็คือบริษัทประกันก็ต้องไปเพิ่มเบี้ยเพราะว่าตอนนี้บริษัทประกันก็มีการจ่ายเงินสมทบหรือเงินค่าธรรมเนียมเนี่ยในหลายๆส่วนอยู่แล้วนะฮะปัญหานี้เป็นเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ไม่ได้เป็นปัญหาประจำเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในกรณีพิเศษซึ่งมีการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็เคยได้คุยกันหลายครั้งแล้วว่ารัฐบาลต้องเข้ามาช่วยอะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็คือถ้ารัฐบาลเข้ามาช่วยเราเคยมีแนวความคิดหลายๆทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งเริ่มตั้งแต่การขอประนอมหนี้ซึ่งทางทางหน่วยงานราชการบอกทำไม่ได้เราก็หาวิธีการโดยโดยอาศัยสมัยนั้นนะฮะอาศัยสภาทนายความมาเป็นตัวแทนเจ้าหนี้เพื่อจะมาลดหนี้ให้ซึ่งกลับข้อกฎหมายนิดเดียวก็ไม่ต้องแก้กฎหมายก็แต่สุดท้ายก็คือปัญหาจริงๆก็คือเงินที่ทางกบวไม่มีนะครับแล้วก็เงินจำนวนมหาศาลขนาด เจ็ดแปดหมื่นล้านเนี่ย ทางคปภหรือกบวเนี่ย ไม่มีศักยภาพในการในการดำเนินการหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วหน่วยงานราชการที่ไม่ได้มีเงินจำนวนมากขนาดนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้แน่ปัญหาขนาดนี้มันต้องเป็นปัญหาระดับของฝ่ายนโยบายหรือฝ่ายการเมืองที่จะต้องเข้ามาฟังแล้วก็เข้ามาร่วมแก้ปัญหานะครับ
อืม นั่นหมายความว่าถ้าหากตอนนี้กปวเขาก็ออกมายืนยันทุกเดือนนะคะกับรายการว่าเขาไม่มีตังค์
ครับ
ไม่มีตังค์คือเงินมันเติมเข้ามาแค่ ศูนย์จุดห้า คุณอำนาจกำลังมองว่าไปขอเพิ่มเบี้ยเป็นการแก้ไขที่ไม่ตรงจุด
ครับ ใช่
ตรงจุดที่สุดคือรัฐบาลต้องให้เงิน
ใช่ครับ
อ่าแล้วในฐานะที่ท่านอำนาจเองเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งในการที่ไปร่างพรบ
อืม
ณเวลานี้หรือว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย คนที่มี เหตุจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแลเนี่ยเขาทำถูกต้องตามพรบแล้วหรือยังฮะขาดตกบกพร่องอะไรไหม
อืม ครับ คือจริงๆอย่างที่เรียนนะฮะว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานอย่างเช่นคอพหรือกบวเนี่ยเขาทำ คือจริงๆผมเชื่อว่าเขาคิดว่าเขาทำตามหน้าที่ของเขาครบถ้วนหมดแล้วนะฮะคือมันมันมันคอพก็จำเป็นต้องปิดบริษัทถ้าไม่ปิดปัญหาก็จะลุกลามไป
อืม
นะครับก็ทำหน้าที่เรียบร้อยทางกบวก็ทำหน้าที่ในการชำระหนี้แทน
ครับ
นะครับแต่ปัญหาก็คือเอ่อ ปัญหานี้มันใหญ่แล้วก็เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครทราบว่าจะเกิดนะฮะจำนวนเงินที่กบวมีอยู่ในขณะนั้นประมาณเกือบหมื่นล้านนะที่สะสมไว้ก็หมด
ครับ
นะครับแล้วก็ ปัญหานี้เนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่ผมเคยเรียนมาตลอดว่าถ้าทางฝ่ายการเมืองเข้าหรือฝ่ายนโยบายเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเนี่ยฮะ แล้วสั่งการนะฮะ มีมีมีหลายๆฝ่ายพร้อมที่จะช่วยมาตลอดนะฮะแม้กระทั่งเคยได้ยินว่าทางสมาคมประกันวินาศภัยก็พร้อมที่จะให้กู้นะฮะ
โอ้
นะฮะก็คือจริงๆแล้วอย่างกบวเนี่ยมีรายได้ประมาณปีละพันพันห้าร้อยล้านบาทเนาะ
ค่ะ
เขาผมผมก็เคยยืนยันว่าเขาก็สามารถกู้ได้ฮะสักหมื่นล้านแล้วก็ค่อยๆผ่อนไปเพราะจริงๆแล้วทางผมเชื่อว่าทางสมาคมไม่กลัวกบวเบี้ยวหนี้เพราะว่าทางบริษัทประกันภัยต้องจ่ายเงินสมทบทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็คือไม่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 น่าจะกลัวเรื่องของของการค้ำประกันแต่
อืม
ฮะ
ขอให้เวลาเขาให้กู้แล้วทางหน่วยงานรัฐเนี่ยออกกฎระเบียบให้เขาสามารถประเมินได้เป็นทรัพย์สินหรือให้สิทธิประโยชน์กับเขาเนี่ยผมว่าจำนวนหนึ่งที่ที่กบวกู้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าสักหมื่นล้านเนี่ยกู้ได้แล้วก็รัฐบาลก็ช่วยอีกสักหมื่นสองหมื่นล้าน
ฮะ
นะครับไม่จริงๆแล้วผมเชื่อว่าฝ่ายการเมืองผมคุยกับหลายๆคนที่ที่ที่เป็นเพื่อนนะฮะที่เขาก็ก็มีความสัมพันธ์กับทางการเมืองหลายๆพรรคเนี่ย เหมือนกับว่า ทุกคนไม่กล้าไม่กล้าเข้ามายุ่งเพราะกลัวเรื่องของตัวเลขเงินด้วย
โอ้
เจ็ดแปดหมื่นล้านเนี่ยจะไปหาเงินจากไหนแล้วก็นโยบายของพรรคแต่ละพรรคก็ก็มีธงอยู่แล้วว่าอยากจะทำอะไรให้มันโดนใจประชาชน
ครับ
นะครับผมผมก็รอนะฮะว่า มีความหวังว่าก่อนเลือกตั้งน่าจะมีพรรคการเมืองใหญ่ๆสักสองสามพรรคจับประเด็นนี้ไปเล่นเพราะผมก็ขายไอเดียไปหลายๆคนที่เป็นเพื่อนนะฮะว่าให้ส่งช่วยส่งต่อไปหน่อย คนเกือบล้านคนเนี่ยเขาก็จะได้รับความนิยมอย่างน้อยสุดก็ได้ได้มีคนเห็นความสำคัญของพรรคที่ที่อยากจะช่วย แต่สรุปแล้วจนทุกวันนี้ก็ยังยังไม่ค่อยมีพรรคไหนที่จับเรื่องการแก้ปัญหาของประชาชนจุดนี้ไปเป็นนโยบายพรรครู้สึกจะมีอยู่พรรคหนึ่งซึ่งซึ่ง
ครับ
ซึ่งผมไม่ขอเอ่ยนามนะฮะ
ครับ
ว่าเขาเอาไปเป็นเอาไปเป็นนโยบายพรรคข้อหนึ่ง
ค่ะ
เออ
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขา พอทราบวิธีการแก้ปัญหาไหมหรือว่า ทราบว่ามีประชาชนเดือดร้อนก็เลยเอามาเป็นนโยบายพรรคแต่ว่าถ้าเกิด
โอ้
อย่างน้อยสุดก็ยังมีหนึ่งพรรคนะฮะเท่าที่เท่าที่เราเห็นใน
มีมีบางพรรคอยู่ถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยว่าอย่างกปวเนี่ยเป็นเป็นลูกเนี่ยแล้วกันนะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบการคลังเนี่ยเป็นแม่ฮะ
ครับครับ
แม่สามารถช่วยลูกได้ได้ดีไหมที่ผ่านมาผมบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสภาทนายความท่านอำนาจเองก็พยายามเคลื่อนไหว
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
แม่ช่วยลูกบ้างไหมฮะ
อย่างที่ผมเคยเรียนนะครับผมเชื่อว่าพรรคการเมืองเนี่ย ไม่กล้าไม่กล้าเข้ามารับปัญหานี้หนึ่งแก้ปัญหาแล้วจะได้รับความนิยม กลับมาไหมนะฮะสองจำนวนเงินมันเยอะแล้วก็สามอย่างที่ผมเคยเรียนไว้ตลอดว่าหน่วยงานประจำที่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 ให้คำแนะนำหรือว่าหรือว่าคอยเสนอทางข้าราชการหรือทางข้าราชการการเมืองเนี่ย ถ้าในสมัยนั้นผมเคยได้ยินว่าเวลาเสนอเรื่องเข้าไปครั้งแรกนะฮะเจ้านายก็บอกว่าอย่าเอาเรื่องพวกนี้เข้ามาเพราะว่านโยบายประชานิยมของฉันในเรื่องอื่นๆมันต้องใช้เงินเยอะนะฮะแค่ของฉันนี่ก็ยังยังหาเงินมามาทำยังไม่ค่อยสำเร็จ
ค่ะ
นะถ้าเธอเอาเรื่องนี้เข้ามาอีกซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่เราทำหรือแถลงนโยบายไว้อะฮะมันจะเพิ่มภาระ ซึ่งจริงๆ
อืม
อ๋อ
แล้วพอข้าราชการประจำเนี่ยพอเจ้านายส่งสัญญาณมาอย่างนี้เนี่ยเขาไม่กล้าหรอกครับ
อืม
อืม
เพราะว่ากลัวว่าจะกระทบกระเทือนตำแหน่งหน้าที่ข้าราชการประจำเราเนี่ยต้องเรียนนิดนึงว่าเขาเขาก็ต้องห่วงความมั่นคงของเขานะฮะคือทางฝ่ายการเมืองมองหน้าหน่อยเดียวเขาก็ไม่กล้าไม่กล้าเสนอแล้วนะฮะแล้วก็ถ้า
ค่ะ
ทางฝ่ายการเมืองถามว่าอันนี้ฉันต้องรับผิดชอบไหมเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนมาตลอดนะฮะ ว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยไม่พ้นความรับผิดชอบ
อืม
กระทรวงการคลังเนี่ย ในฐานะในฐานะผู้ปฏิบัติการตามรักษาการตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นผู้รับผิดชอบ
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนเคยมีกรรมการสิทธิ์ได้เคยชี้ไว้แล้วว่าการที่
อืม
รัฐไม่เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้เนี่ยมันเป็นการละเมิดสิทธิ์
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นชัดเจนแต่คณะกรรมการสิทธิ์ก็
อืม
ทำได้แค่ ส่งเรื่องไปเสนอแนะให้ทางฝ่ายรัฐบาลแก้ไขปัญหาโดยโดยเร็วนะครับ
แต่ระหว่างที่รัฐบาลกำลังลังเลอยู่แต่ก็อย่าลืมว่ายังมีเจ้าหนี้อีก เก้าแสน คนที่รอเงินนี้และกลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่ลำบากมากๆเท่ากับว่าฟังในมุมมองของพี่อำนาจพี่อำนาจมองว่าวิธีการแก้กู้เงินอาจจะเป็นทางออกที่ดีเหมือนกันเงินสมทบจากรัฐบาลก็อาจจะเป็นทางที่ใช่ถามพี่โต้งแอดมินเพจประกันว่าไงหน่อยพี่โต้งได้ยินข่าวว่า
ใช่ ครับ ใช่
haircut เป็นทางเลือกเพิ่มเหรอจริงไหมคะ
จริงครับต้องต้องสารภาพอย่างนี้กันนะโดยโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับกับเรื่องนี้แต่ถ้าทำไม่ผิด
อืม
เพราะสุดท้ายครับมันเป็นผลดีกับเจ้าหนี้
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าลูกหนี้ของเราเนี่ยมีเงินที่จะมาทำเรื่องนี้ไหมหรือจะเอาเงินมาจากไหนถ้าเราพอรู้ว่าลูกหนี้เรามีเงิน สักสมมตินะฮะ ปีหนึ่งหนึ่งพันล้านเฉพาะ haircut อย่างเดียวผมเชื่อว่าเจ้าหนี้หลายรายพร้อมที่จะ เฉือนเนื้อตัวเองอ่ะเพื่อได้รับก่อนผมว่ามี นะครับ
ฮะ อย่างพี่โต้งเองถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนเพราะว่าดูแลเพจประกันว่าไงนะฮะ
ครับ
นี่เนี่ยสมมติว่าแล้วกันนะพี่พี่โต้งไม่ได้ลงสมัครสสใช่ไหม
ยังครับยังยัง
<laughs> ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพี่โต้งเนี่ยมีโอกาสเข้าไป ไปเป็นสสไปอยู่การคลังนะ สิ่งแรกที่จะต้องทำยังไงฮะในการที่ช่วยเหลือเจ้าหนี้
คือคือต้องบอกว่าถ้าถ้าพูดถึงนโยบายทางทางด้านการเงินนะครับต้องอธิบายก่อนว่าประกันเองเนี่ยเราเหมือนร่มที่เราเคยโฆษณากันนะครับเหมือนยางอะไหล่แต่ตอนนี้ประกันของเราคือหลังคาบ้าน
อืม
หลังคาบ้านมันรั่วอยู่แล้ว จำเป็นจะต้องมาอุดรอยรั่วแล้วหรือเปลี่ยนหลังคาใหม่ ถ้าเรายังไม่ทำครับสุดท้ายมันจะกระทบโครงสร้าง
อืม
ตอนนี้คนไม่เชื่อมั่นประกันมากขึ้น
อืม
ทำทำแค่ไม่ถูกตำรวจจับหรือทำแค่ไปกู้เงิน
อืม
เพราะคนไม่ศรัทธาละเพราะทำประกันแล้วมันไม่ได้เงิน
อืม
ห้าปีแล้วหกปีแล้วเดี๋ยวจะเข้าปีที่ห้าปีนี้นะ
อืม
แล้วหมายว่าแล้วคนคิวท้ายๆล่ะครับ ถ้าทำแบบนี้นะฮะนั่นหมายว่าถ้าสมมติมีสักเรื่องหนึ่งเข้ามาในอนาคต คนจะต้องไปรอคิววันแรกอะ เพื่อให้ได้เงินก่อน ปัญหาจะใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่รีบแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเขาไปนั่งในการคลังต้องทำความเข้าใจกับพนักงานประจำก่อนเจ้าหน้าที่ก่อน
อืม
ว่าจริงๆแล้วประกันมันคืออะไร
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องทำหน้าต้องอธิบายให้เข้าใจกับคณะรัฐมนตรีด้วยว่าเฮ้ยประกันมันความสำคัญแค่ไหนเพราะณวันนี้ถ้าเราดูนะครับพอพูดถึงประกันเนี่ยมันเป็นทุกมิตินะ เราจะเห็นเรื่องประกันราคาข้าวประกันผลทางการเกษตรประกันนั่นประกันนี่ประกันโน่นแต่กองทุนประกันวินาศภัยจริงๆอ่ะที่เป็นคนรองรับเป็นผู้รักษาประตูคนสุดท้ายอ่ะกลับไม่ถูกดูแล
อืม
อืม
วันนี้ถ้าเราเราเล่นฟุตบอลเราดูฟุตบอลอ่ะแต่ผู้รักษาประตูง่อยเปี้ยเสียขาอยู่ครับ มีโอกาสที่จะสูญเสียกว่านี้เยอะมาก
อืม
แล้วคุณเตรียมรับมือตรงนี้แค่ไหน ถ้ายังไม่รีบทำนะครับ
อืม
อืม
มันมันเจอแน่แต่เมื่อไหร่
คือพี่โต้งกำลังจะมองว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีการแก้ที่ไม่ตรงจุดมันยังมีบางจุดที่มันเป็นรอยรั่วอยู่อยากให้
อืม
ใช่
รัฐบาลกลับมาเห็นตรงนี้ เออดิฉันเข้าใจนะแต่ว่ารัฐบาลสมมุติหากจะให้งบมาก้อนหนึ่ง
ค่ะ
พี่ต้องมองว่าอะไรที่มันจะสามารถเจือจุนได้ในช่วงนี้ก่อนกับเจ้าหนี้ เก้าแสน คน
คือถ้ามีงบกลาง สักสักนะฮะสามถึงห้าพันล้าน อย่างน้อยสุดบรรเทา ความเดือดร้อนไปก่อน
ครึ่งหนึ่งเพราะว่าหนี้อยู่ เจ็ดหมื่น ล้าน
ใช่ ไม่ไม่ต้องเยอะก็ได้สามถึงห้าพันปีแรกอ่ะหรือสองปีอ่ะหมื่นหนึ่งเนี่ยนะครับ มันบรรเทาคิวได้เยอะนะ หรืออย่างที่ผมบอกแยกก้อนมาเลยพันห้าร้อยล้านเนี่ยที่เราได้อยู่นะเงินสมทบเนี่ย อันเนี้ยตามคิวอยู่แล้ว
อืม
หนึ่งพันหรือสองพันล้านต่อปีที่ได้ได้เพิ่มมาจากงบกลางหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับทำ haircut ก็ได้ไม่ว่า
ครับ
หรือถ้าไม่ทำ haircut คุณแบ่งเลยว่าจะมาเพิ่มให้เงินสมทบเพิ่มขึ้นได้ไหมจากพันห้าเป็นสองพันห้า สามพันห้า
ครับ
แล้วแต่แล้วอีกก้อนหนึ่งอะทำ haircut เพราะว่าไอ้ตัวเลขที่เห็นอยู่นะวันนี้เจ็ดหมื่นล้านหรือว่าประมาณแปดแสนกว่ารายนะครับผมยังไม่เชื่อว่าเป็นตัวเลขร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ
อืม้
เพราะว่าบางรายเจ้าหนี้บางคนเนี่ยคีย์ซ้
อืม
อ๋
ครับ
ใช่
ำเรายังไม่
อ
มันบวกบวกหรือว่าลบลบฮะ
ได้คัดออก บวกบวกครับ
คิดว่าเป็นบวกบวกนะ
แต่ไม่ไม่ไม่คือตัวเลขตอนนี้มันบวก
อ่า
เชื่อว่าเดี๋ยวคัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะลดลดลดลง
ครับ
อาจจะต่ำกว่านี้เพราะบางคนคีย์เข้าไปหลาย
นะครับต่ำกว่านี้
เออ
รอบ
ใช่ใช่เท่านั้นเอง
ฮะแล้วเจ็ดแสนกว่าล้านเนี่ยฮะเอาคิดกันแบบว่าณตรงนี้แต่ว่าไม่อยากให้ไปตื่นตระหนกฮะ
เจ็ดหมื่นล้าน
เจ็ด
อ่าเจ็ด
เจ็ด
หมื่นล้าน
หมื่นล้านแต่เจ็ดแสนกว่าคนแปดแสนคนเนี่ย
หมื่นล้าน
ครับ
คนสุดท้ายที่จะได้รับเงินเนี่ย อีกกี่ปีเนี่ย
ถ้าคำนวณณวันนี้ตามตามเงินที่มี
ครับ
นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ยก็มาสักห้าสิบ เพราะฉะนั้นกำลังจะเก็บพินัยกรรมถึงหลานนะฮะไม่ใช่ลูกนะ
อืม อืม
ถึงหลานเลย
ถึงหลานนะครับ
ห้าสิบกว่าปีนี่หมายถึงว่าคนท้ายๆ
ครับ ครับคนท้ายๆ
ที่จะมีโอกาสได้รับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้รับจำนวนเต็มหรือไม่อีก
เมื่อเต็ม
ถ้าเกิดเต็มคิดตามนั้น
ผมผมให้เต็ม
อืม
เต็มเต็มแสนหนึ่งก็ได้เมื่ออีกห้าสิบปีข้างหน้าคำถามผมคืออีกห้าสิบปีข้างหน้าไอ้เงินแสนเนี่ยมีมูลค่ากี่บาท
โอ้
เราไปเจออัตรา
ค่าเงินอาจจะลดค่า
เงินเฟ้อขึ้น
เงินเฟ้อ
ค่าเงินอาจจะเพิ่มอันนี้คำนวณ
ใช่ใช่
เออ
ไม่ได้
มาค่าเงินเพิ่ม คือคือเงินแสนหนึ่งได้จริงอะครับแต่ณวันนั้นแสนหนึ่งอะอาจจะซื้อก๋วยเตี๋ยวได้แค่หนึ่งร้อยชาม ก็ได้เพราะตอนตอนนี้ทองคำมันบาทบาทละจะแสนละ
อืม
อืม
ครับ
เพราะสี่ปีที่แล้วบาทหนึ่งเท่าไหร่นะ ประมาณสองหมื่นห้า
ครับ
ใช่
สามหมื่น
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเราคุยกันเล่นๆนะอีกห้าสิบปีข้างหน้าเงินหนึ่งแสนบาทที่ได้จากกระโปรงมาเนี่ยมันอาจจะซื้อทองได้สักเฟืองหนึ่งก็ได้มั้ง
อืมโอ้โห
อืม นี่คิดกันเลยคือก็ไม่ได้เกินจริงเพราะว่าคำนวณตามตัวเลขแบบว่ากลมๆด้วยซ้ำไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ได้เกินจริง ใช่ ใช่ใช่ใช่
ห้าสิบปีซึ่งยาวนานมากเอาแบบนี้สมมุติสำหรับคนที่มองว่าฉันไม่รอถึงตอนนั้นนะนี่มันถึงรุ่นหลานรุ่นเหลนนะอยากให้
เออ
haircut
ครับ
เอาที่เป็นธรรมกับลูกหนี้เพราะว่าพี่โต้งก็เป็นหนึ่งในลูกหนี้ด้วยควรสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
คือณวันนี้ผมคุณต้องบอกว่าถ้ากี่เปอร์เซ็นต์เอาแบบ win-win นะฮะ
ค่ะ
ห้าสิบบวกดีมากแต่ถ้าต่ำกว่านี้ต้องมานั่งคุยกันคือต่ำกว่านี้ได้ไม่ว่าแต่ระยะเวลาคุณต้องชัดเจน
ครับ
เช่นสมมติว่าลงมาสามสิบหรือสี่สิบ โอ้ถือว่าต่ำมากนะฮะแต่
ครับ
สามเดือนจบผมเชื่อว่ามีคนขอ
โอ้ สามเดือนจบ
แต่ประเด็นวันนี้ก็คือ ไม่มีทำให้เขา
ครับ
แต่อยากจะขอลดหนี้ คำถามคือเมื่อลูกหนี้ไม่สามารถตอบได้ว่าให้เงินได้เมื่อไหร่
ฮะ อืม
แล้วเจ้าหนี้อย่างเราครับจะจะเอาเมื่อไหร่ดี
ฮะ
เออนะเหมือนเหมือนตีเช็คเปล่าตอนนี้เลย
แต่แต่อยากให้ ฮะ
นะไม่ลงวันที่ไว้
ให้สร้างความเชื่อมั่นเหมือนกันนะท่านอำนาจเพราะว่าก็ฟังพี่โต้งประกันว่าไงไปแล้วฮะคือณเวลานี้เนี่ยคือว่าหลายท่านก็เป็นเจ้าหนี้อยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ว่าจะแก้ปัญหาได้เลยฮะตามกฎหมายแล้วกันเพราะว่ามีโอกาสเข้าไปร่างพรบเนี่ยการคลังจะต้องทำยังไงเลยนะฮะ
จริงๆอย่างที่เรียนนะฮะว่าตอนนี้ทาง ผมผมผมยังอยากเรียกร้องทางนักการเมืองหรือฝ่ายบริหารนะฮะถ้าถ้ายังไม่มีนโยบายก็ก็อาจจะทำนโยบายหรือว่าถ้าเข้าไปแล้วก็ถ้าอยากจะช่วยเหลือประชาชนจริงๆก็ จัดงบมาสักก้อนหนึ่งคือทุกวันนี้ฮะที่เราคุยกันมาตลอดสี่ปีเนี่ยมันมันไม่เกิดเพราะว่าอย่างที่ทางทางคุณโต้งพูดนะฮะว่า พูดพูดได้ทุกอย่างอ่ะพูดจนโน้มน้าวจนเกือบจะได้เกือบจะทำกันแล้วแต่สุดท้ายคือไม่เห็นเงิน
อืม
คือผมยังยืนยันว่ารัฐบาลหรือกระทรวงการคลังต้องหาเงินมาก้อนหนึ่งอย่างที่เรียนนะฮะว่าถ้ายอด เจ็ดหมื่น ล้านแล้วเอาจริงๆอาจจะไม่ถึงสมมุติผมผมผมประเมินว่าสัก หกหมื่น หกหมื่น เนี่ย ถ้าคุณอยากจะขอเข้า haircut สักครึ่งหนึ่งเหลือ สามหมื่น สามหมื่น ผมก็ยังยืนยันนะว่ากบกู้ได้หมื่นหนึ่งอีก สองหมื่น เนี่ยรัฐบาลน่าจะช่วยซึ่งครั้งเดียวอะฮะก็จบ นะฮะแล้วก็จริงๆมันเป็นหน้าที่ของของรัฐอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่เรียนนะฮะเรื่องข้อกฎหมายเรื่องกรรมการสิทธิ์ก็ชี้แล้วตามพรบก็ระบุชัดนะฮะว่าวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งหน่วยงานของรัฐหน่วยนี้นะฮะก็เพื่อเพื่อชดใช้ในกรณีบริษัทปิดแล้วก็ยังมีกฎหมายเขียนชัดเจนว่าผู้เจ้าหนี้ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน
ครับ อืม
จากหน่วยงานนี้เพราะฉะนั้นถ้าถ้ารัฐบาลไม่ช่วยหน่วยงานนี้ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ย ก็คง ไม่มีใครช่วยได้ฮะ
อืมนี่เราเคยคุยกันเรื่องของการไปกู้เงินใช่ไหมฮะก
อืม
ใช่ใช่
บวที่ไปกู้เงิน
ใช่ฮะ
แต่ตัวแม่ ไม่ค้ำให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้อันนี้ผมผมผมก็ยังยืนยันนะครับว่า ตอนนั้นที่เขาได้ข่าวว่าเขาตีความว่าไม่ใช่หนี้สาธารณะก็เลยไม่สามารถค้ำประกันได้ค้ำประกันเงินแต่ว่าอย่างที่เรียนนะฮะว่าถ้าเกิดอย่างสมาคมประกันวินาศภัยเขารวบรวมเงินมาก้อนหนึ่งสักหมื่นล้านเนี่ยแล้วเขาให้กบวกู้เนี่ยซึ่งเขาไม่กลัว
โอ้
ก็ไม่ต้องค้ำนะฮะพอไม่ต้องแต่อย่างที่บอกฮะทางคอพอาจจะต้องช่วยออกกฎระเบียบให้เขาการให้กู้ของเขาเนี่ยเขาสามารถนำไปประเมินทำเอาไปทำประโยชน์ในทางบัญชีได้นะครับผมเชื่อว่าทางทางบริษัทประกันวินาศภัยพร้อมที่จะให้กู้เพราะทุกวันนี้บริษัทประกันวินาศภัยก็เอาเงินไปลงทุนนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งดอกเบี้ยมันก็ต่ำมากนะฮะ ก็บางทีก็ประเมินได้บางทีก็ประเมินได้น้อยซึ่งผมยังเชื่อว่ากบวกู้ได้โดยโดยไม่ต้องมีรัฐค้ำแต่จริงๆแล้วถ้ารัฐค้ำก็ดีอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าทางหน่วยงานของรัฐอาจจะเป็น
อืม
หน่วยงานที่สังกัดกระทรวงการคลังไปตีความว่าไม่ใช่หนี้สาธารณะเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นด้วยเพราะ
ที่ตีความที่แตกต่างกันไปเป็นเพราะเขาไม่เข้าใจนะ
ผมเชื่อว่าเขาเข้าใจนักกฎหมายของหน่วยงานราชการเก่งฮะเขาเข้าใจทุกคนแหละฮะแต่ว่าเขาไม่กล้าคือผมผมผมเรียนตรงๆหลายหนว่า
ไม่ไม่กล้า ไม่กล้า
ข้าราชการเนี่ยเขาเขาไม่กล้าทำอะไรถ้าเจ้านายไม่สั่ง
อืม
นะฮะในเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะผมผมเคยเรียนหลายหนแล้วว่าถ้าถ้าฝ่ายการเมืองวันนี้เนี่ยมีพรรคไหน ใจถึงกล้าสั่งว่าเฮ้ยช่วยเขาเถอะทางทางพวกผมซึ่งเป็นฝ่ายบริหารหรือฝ่ายการเมืองรับผิดชอบเนี่ยข้าราชการไทยเราเก่งมากฮะ แก้กฎหมายยังแก้ได้เลยฮะ
ค่ะพี่คือพี่อำนาจมองว่าอะถ้าหากฟังตรงนี้คือกู้เนี่ยถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วถ้าหากฟังแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ต้องต้องกู้ส่วนหนึ่งคือจริงๆผมพยายามออกออกออกให้รัฐบาลไม่ต้องจ่าย เจ็ดหมื่น ล้านนะฮะผมพูดมาตลอดว่ารัฐบาลไม่ต้องไม่ต้องกังวลกับเงิน
ค่ะ
เจ็ดหมื่น ล้าน แปดหมื่น ล้านผมอยากจะให้คิดถึงตัวเลขแค่ประมาณ หมื่น สองหมื่น ล้าน
อืมอืม
เพื่อที่เขาจะได้ไม่ไม่กลัว
บรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนแบบนี้พี่อำนาจค่ะแล้วคราวนี้ก็ต้องมีคนถามแน่นอนคุณผู้ชมถามส่งคำถามเข้ามาผ่านการสแกน
นะฮะ อ่าใช่ใช่
คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอไปเมื่อสักครู่นี้ถามว่าแล้วบริษัทต้นตอ เขาลอยลำเลยค่ะเขาไม่ต้องรับผิดชอบเหรอ
เอ่อจริงๆผมผม
ยังไม่จบนะครับคุณฟังครับวันนี้ผมออกมานอกพื้นที่ด้วยนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวตรีเดชงามเหลือนะครับเดี๋ยวไปฟังกันต่อเลยนะครับเนื่องจากว่าผมลงพื้นที่มาทำข่าวที่ด้านนอกนะครับบางช่วงบางตอนผ่านทางรายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส นะฮะเกี่ยวเรื่องความคืบหน้าการจ่ายเงินเรื่องของเจอจ่ายจบโควิด สิบเก้า นะฮะรวมถึงนะครับการที่จะ ทำการส่งต่อความเห็นของประชาชนไปยังผู้สมัครสสที่กำลังลงหาเสียงในขณะนี้นะครับไปฟังกันเลยครับ
จริงๆอย่างที่เรียนนะฮะว่าตอนนี้ทาง ผมผมผมยังอยากเรียกร้องทางนักการเมืองหรือฝ่ายบริหารนะฮะถ้าถ้ายังไม่มีนโยบายก็ก็อาจจะทำนโยบายหรือว่าถ้าเข้าไปแล้วก็ถ้าอยากจะช่วยเหลือประชาชนจริงๆก็ จัดงบมาสักก้อนหนึ่งคือทุกวันนี้ฮะที่เราคุยกันมาตลอดสี่ปีเนี่ยมันมันไม่เกิดเพราะว่าอย่างที่ทางทางคุณโต้งพูดนะฮะว่า พูดพูดได้ทุกอย่างอ่ะพูด
อืม
จนโน้มน้าวจนเกือบจะได้เกือบจะทำกันแล้วแต่สุดท้ายคือไม่เห็นเงิน
อืม
คือผมยังยืนยันว่ารัฐบาลหรือกระทรวงการคลังต้องหาเงินมาก้อนหนึ่งอย่างที่เรียนนะฮะว่าถ้ายอด เจ็ดหมื่น ล้านแล้วเอาจริงๆอาจจะไม่ถึงสมมุติผมผมผมประเมินว่าสัก หกหมื่น หกหมื่น เนี่ย ถ้าคุณอยากจะขอเข้า haircut สักครึ่งหนึ่งเหลือ สามหมื่น
อืม
สามหมื่น ผมก็ยังยืนยันนะว่ากบวกู้ได้หมื่นหนึ่งอีก สองหมื่น เนี่ยรัฐบาลน่าจะช่วยซึ่งครั้งเดียวอะฮะก็จบ นะฮะแล้วก็จริงๆมันเป็นหน้าที่ของของรัฐอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่เรียนนะฮะเรื่องข้อกฎหมายเรื่องกรรมการสิทธิ์ก็ชี้แล้วตามพรบก็ระบุชัดนะฮะว่าวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งหน่วยงานของรัฐหน่วยนี้นะฮะก็เพื่อเพื่อชดใช้ในกรณีบริษัทปิดแล้วก็ยังมีกฎหมายเขียนชัดเจนว่าผู้เจ้าหนี้ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน
ครับ อืม
จากหน่วยงานนี้เพราะฉะนั้นถ้าถ้ารัฐบาลไม่ช่วยหน่วยงานนี้ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ย ก็คง ไม่มีใครช่วยได้ฮะ
อืมนี่เราเคยคุยกันเรื่องของการไปกู้เงินใช่ไหมฮะก
อืม
ใช่ใช่ครับ
บวที่ไปกู้เงิน
ใช่ฮะ
แต่ตัวแม่ ไม่ค้ำให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้อันนี้ผมผมผมก็ยังยืนยันนะครับว่า ตอนนั้นที่เขาได้ข่าวว่าเขาตีความว่าไม่ใช่หนี้สาธารณะก็เลยไม่สามารถค้ำประกันได้ค้ำประกันเงินแต่ว่าอย่างที่เรียนนะฮะว่าถ้าเกิดอย่างสมาคมประกันวินาศภัยเขารวบรวมเงินมาก้อนหนึ่งสักหมื่นล้านเนี่ยแล้วเขาให้กบวกู้เนี่ยซึ่งเขาไม่กลัว
โอ้
อืม
ก็ไม่ต้องค้ำนะฮะพอไม่ต้องแต่อย่างที่บอกฮะทางคอพอาจจะต้องช่วยออกกฎระเบียบให้เขาการให้กู้ของเขาเนี่ยเขาสามารถนำไปประเมินทำเอาไปทำประโยชน์ในทางบัญชีได้นะครับผมเชื่อว่าทางทางบริษัทประกันวินาศภัยพร้อมที่จะให้กู้เพราะทุกวันนี้บริษัทประกันวินาศภัยก็เอาเงินไปลงทุนนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งดอกเบี้ยมันก็ต่ำมากนะฮะ
อืม
ก็บางทีก็ประเมินได้บางทีก็ประเมินได้น้อยซึ่งผมยังเชื่อว่ากบวกู้ได้โดยโดยไม่ต้องมีรัฐค้ำแต่จริงๆแล้วถ้ารัฐค้ำก็ดีอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าทางหน่วยงานของรัฐอาจจะเป็น หน่วยงานที่สังกัดกระทรวงการคลังไปตีความว่าไม่ใช่หนี้สาธารณะเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นด้วยเพราะ
ที่ตีความที่แตกต่างกันไปเป็นเพราะเขาไม่เข้าใจนะ
ผมเชื่อว่าเขาเข้าใจนักกฎหมายของหน่วยงานราชการเก่งฮะเขาเข้าใจทุกคนแหละฮะแต่ว่าเขาไม่กล้าคือผมผมผมเรียนตรงๆหลายหนว่า
ไม่ไม่กล้า ไม่กล้า
ข้าราชการเนี่ยเขาเขาไม่กล้าทำอะไรถ้าเจ้านายไม่สั่ง
อืม
นะฮะในเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะผมผมเคยเรียนหลายหนแล้วว่าถ้าถ้าฝ่ายการเมืองวันนี้เนี่ยมีพรรคไหน ใจถึงกล้าสั่งว่าเฮ้ยช่วยเขาเถอะทางทางพวกผมซึ่งเป็นฝ่ายบริหารหรือฝ่ายการเมืองรับผิดชอบเนี่ยข้าราชการไทยเราเก่งมากฮะ แก้กฎหมายยังแก้ได้เลยฮะ
ค่ะพี่คือพี่อำนาจมองว่าอะถ้าหากฟังตรงนี้คือกู้เนี่ยถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วถ้าหากฟังแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ต้องต้องกู้ส่วนหนึ่งคือจริงๆผมพยายามออกออกออกให้รัฐบาลไม่ต้องจ่าย เจ็ดหมื่น ล้านนะฮะผมพูดมาตลอดว่ารัฐบาลไม่ต้องไม่ต้องกังวลกับเงิน
ค่ะ
เจ็ดหมื่น ล้าน แปดหมื่น ล้านผมอยากจะให้คิดถึงตัวเลขแค่ประมาณ หมื่น สองหมื่น ล้าน
อืม
เพื่อที่เขาจะได้ไม่ไม่กลัว
บรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนแบบนี้พี่อำนาจค่ะแล้วคราวนี้ก็ต้องมีคนถามแน่นอนคุณผู้ชมถามส่งคำถามเข้ามาผ่านการสแกน
นะฮะ อ่าใช่ใช่
คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอไปเมื่อสักครู่นี้ถามว่าแล้วบริษัทต้นตอ เขาลอยลำเลยค่ะเขาไม่ต้องรับผิดชอบเหรอ
เอ่อจริงๆผมผม ถ้าพูดเรื่องนี้มันจะยาวนะฮะผมไม่ค่อยอยากจะย้อนจริงๆแล้วต้องต้องเรียนว่าหลายๆบริษัทที่ปิดไปเนี่ยฮะเขาจ่ายไปจนหมดตัวแล้วเหมือนกันคืออันนี้อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะฮะคืออาจจะย้อนไปให้นักการเมืองฟังด้วยซ้ำไปว่าในสมัยที่มีโควิดรุนแรงเนี่ยถ้าไม่ได้เงินจากธุรกิจประกันภัยที่เจ๊งไปเนี่ยนะฮะเจ๊งและไม่เจ๊งรวมกันเนี่ยตอนนั้นเราจ่ายไปประมาณสักเกือบแสนล้านได้จากจากโควิดนะฮะที่มีประชาชนได้เงินไปนะฮะเงินแสนล้านในสมัยโควิดเนี่ยผมเชื่อว่าทุกบาทถึงถึงตัวประชาชน หลายล้านคนเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีบริษัทประกันหรือไม่มีกรมธรรม์แบบนี้เกิดขึ้นในสมัยนั้นเนี่ยผมยังนึกไม่ออกว่าประเทศไทยจะเป็นยังไง นะฮะซึ่งจริงแล้วผมว่าเขา ไม่อยากพูดถึงเพราะเขาหมดตัวไปหมดแล้วนะคือเขาก็จ่ายจนหมดตัวแล้วนะฮะนะ
ครับครับพี่โต้งประกันว่าไงเพราะว่าที่ผ่านมาคือเราก็ได้เชิญท่านผู้จัดการกปวเนี่ยมาร่วมรายการนะคือหลังจากที่ได้ติดตามมาตลอดเนี่ยมองว่าทางกปวเองเนี่ยถูกทิ้งให้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวหรือเปล่า
ครับ
อันอันนี้ประเด็นใหญ่เลยฮะ เอ่อถูกทิ้งตามลำพัง อยู่กลางฝนในฤดูหนาวด้วย
หนาวเลย
<laughs> นะครับเพราะหนาวเลยฮะกลางฝนยังไงคือประชาชนที่เดือดร้อนเยอะมาก หนาวเพราะจำนวนหนี้มันเยอะมากงั้นถามว่ากปวถูกทิ้งไหมต่อถูกโดดเดี่ยว โดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าในในในบอร์ดของของกปวเองเนี่ยนั่งโต๊ะนั่งหัวโต๊ะเนี่ยคืออธิบดีนะครับ นะมาจากกระทรวงการคลังนะครับอ่าก็ก็ต้องเป็นคนของนักการเมืองว่ากันง่ายๆนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อเมื่ออย่างที่พี่อำนาจบอกครับเมื่อข้างบนไม่สั่งเนี่ย เจ้าพนักงานขยับยาก ขยับมากไม่พอขยับเยอะเกินไปเผลอๆอยู่ดีๆอาจจะถูกถอดถอนปลดช่วงหาเสียงก็ได้
สปริงออกไป
อ่าใช่อย่างนี้ก็ได้เราเราไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเขาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องระวังตัว
อืม
safe play safe ไว้ก่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นใจกปวนะครับแล้วก็เอ่อ เห็นใจขนาดที่ว่ายังไม่แน่ใจพอพี่ชนะพลจะกำลังจะจะหมดสมัยนะฮะ
เดือนพฤษภา
จะมีใครมาต่อหรือเปล่าด้วยซ้ำนะฮะ
พฤษภานี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็คิดว่าน่าจะต่อเพราะไม่มีใครกล้ามา
ใช่
มีแนวโน้มไหมคะมีแนวโน้มไหม
มีแนวโน้มว่าจะมีใครต่อใช่ไหมครับ
จะต่อเองอะค่ะ
ต่ออยู่แล้วครับควรควรจะต่อไม่เพราะไม่มีคนมามาช่วย
ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครอยากจะมารับตำแหน่งนี้นะ
อ่า
ครับ
ตำแหน่งนี้ต้องรับภาระเจ้าหนี้หลายแสนคนคราวนี้พอพูดถึงกปวปีหนึ่งเนี่ยเขาจ่ายแค่สองรอบคือดิฉันเข้าใจนะตังมันมาแค่
ใช่ครับ ใช่ ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทแล้วก็จ่ายให้หมดก้อนเดียวเลยจ่ายให้หมดอีกก้อนหนึ่งท้ายปีแต่สมมุติว่าถ้าหากมาแค่
อือฮึ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทแบ่งซอยเป็นสี่รอบ
ครับ
เจ้าหนี้ว่าไง
คืออันนี้เป็นเป็นข้อเสนอเป็น solution เพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ลองไปค้นกฎหมายทำอะไรดู อยู่ดีๆจะกปวจะบอกว่า จะให้จ่ายซื้อรอบเองไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะก็ต้องขอความร่วมมือไปทางเจ้าพนักงานต้องคปภด้วยนะครับคปภก็ต้องไปนั่งคุยกับสมาคมด้วยอะไรด้วยแต่ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อน บอกว่ามีโอกาสได้คุยกับทางสมาคม นะครับสมาคมบอกยินดีที่จะซอยให้แต่แน่นอนครับต้องไปเพิ่มงานของเจ้าพนักงานไม่ว่าจะเป็นการตรวจเอกสารตรวจมูลนี่อะไรก็ช่าง
อืม
เงินเท่าเดิมก็จริงครับ
ครับ
ไอ้พันห้าร้อยเนี่ยที่เราคุยกันนะฮะสองงวดงวดละเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย ถูกซอยลงเหลือประมาณสักสามร้อยสี่ร้อย
ครับ
เงินเท่าเดิมก็จริงแต่มันได้ไวขึ้น อย่างน้อยสุดครับมันมีผลต่อจิตวิทยาของเจ้าหนี้ คิวมันขยับ
อืม
พอเมื่อคิวมันขยับอ่ะมันก็จะดีขึ้นณวันนี้มันค้างไงฮะ
ครับ
เดี๋ยว ปีเดือนมกราเนี้ยกปวได้ได้เงินเดือนหน้ากุมภา บอกว่าได้กี่ราย
อืม
ครับ
เราจะเห็นว่าประมาณสัก สามสี่ พันรายนะครับแต่ถ้าสมมติเราซอยทุกๆไตรมาสมันก็ทำให้เจ้าหนี้ใจชื้นขึ้น
แต่จำนวนคนที่ได้มันก็เท่าเดิมนั่นแหละ
เท่าเดิมเท่าเดิม
เท่าเดิม
ฮะ
มีผลเชิงจิตวิทยา
ค่อยๆซอยไปจ่ายไป
ค่อยๆซอยไปอย่างน้อยที่สุดครับผมเชื่อว่าคนที่ได้เงินเร็วไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังกลับมามั่นใจในการทำประกันมากขึ้น
แบบนั้นคิดว่าเป็นทางออกที่จะดีกว่า
อืม
ก็ก็ถ้าไม่มีทางออกใดๆแล้ว
ในเชิงจิตวิทยา
ในเชิง
ค่ะ
ค่อยๆจ่ายไปที่เล็กที่น้อยไปเรื่อยอย่างนี้ใช่ไหม
จิตวิทยา ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เพราะมีเสียงของประชาชนที่ส่งมาที่ไลน์ที่เรามีการโชว์ไป คิว อาร์ Code ก่อนหน้านี้นะฮะ จะถามทั้งสองท่านด้วยเพื่อจะส่งเสียงต่อไปบรรดาพรรคการเมืองที่อาจจะดูอยู่นะฮะหรือว่าคุณมาดูย้อนหลังเนี่ยผมยกตัวอย่างอ้างอิงชื่อกันคุณจิรพรบอกว่าเจ็บป่วยหาเงินมาเพื่อรักษาให้มีชีวิตรอดเหมือนโดนซ้ำเติมรอมาห้าปีแล้วขายทองมารักษาตัวนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับบรรดาเจ้าหนี้เป็นแบบนี้นะฮะพี่โต้ง
ใช่ครับก็เอ่อต้องต้องแยกเจ้าหนี้นะ เจ้าหนี้ที่ได้เป็นผู้ประกันภัยโดยตรง
อืม
นะครับอันนี้เราตามสัญญาประกันภัยอีกเจ้าหนี้กลุ่มหนึ่งคือเจ้าหนี้ที่ได้ผลกระทบจากสัญญา ผมพูดง่ายๆเป็นโจทย์
อืม
ของเจ้าหนี้ พิการบ้าง หรือพรบบ้างอย่างนี้มีหลายรายนะครับไม่ได้เป็นเจ้าหนี้โดยตรง
อืม
บางคนใช้ชีวิตผมณวันนี้หลายคนมาคุยกับผมนะบอกว่าพี่ครับผมเอาใบทวงหนี้เนี่ยของกปวไปซื้อแพมเพิร์ส ได้ไหมครับ
อืม เหมือนเป็นหลักค้ำไว้อะ
ไม่มีตังค์แล้ว
เขาบอกว่าเอกสารเนี้ยเอกสารของราชการนะ ผมเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลรัฐได้ไหมครับ
อืม
อืม
ได้แค่อึ้งอะ เราเราเราทำหน้าที่ตรงกลาง
ครับ
พยายามอธิบายให้ลูกหนี้เจ้าหนี้เข้าใจ แต่สุดท้ายอะครับคนพอพอผู้เอาประกันภัยเดือดร้อนอะแล้วเขาต้องการเนี่ย
อืม
มันเป็นเสียงสะท้อนที่เราฟังแล้วมันจุกอยู่ข้างใน
อืม
อืมอืม
ซึ่งไอ้เสียงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันดังพอที่จะไปกระทบโสตประสาทของนักการเมืองไหม
กระทบแน่นอนมีความคิดเห็นหนึ่งค่ะส่งเข้ามาคุณจิตวิสุทธ์ค่ะเขาบอกว่าอยากให้ชวนผู้สมัครสสแต่ละพรรคมาถกกันหรือว่ามานำเสนอเป็นนโยบายพรรคกันบ้างจังครับคนเดือดร้อนเยอะและรอนานเกินไปมากยังไม่เห็นนโยบายแบบไหนใช่ค่ะดิฉันก็พยายามจะไปส่องเช่นเดียวกันรายการของเราพยายามทำข้อมูลแบบนี้ว่าใกล้ที่จะเลือกตั้งแล้วโค้งสุดท้ายเหลือเพียงแค่สิบวันเท่านั้นมีนโยบายจากพรรคการเมืองใดบ้างที่มาสนับสนุนหรือใครอยากจะอาสามาแก้หนี้ให้กับคนที่เป็นเจ้าหนี้ของกปว.บ้างฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงจากพรรคการเมืองกลุ่มนี้หน่อยค่ะ
ครับกองทุนประกันวินาศภัยท่านธีรลักษณ์รองปลัดเป็นประธานบอร์ดครับท่าน
เออเออ
คราวนี้มูลหนี้มันประมาณ หกหมื่น ล้านประชาชนที่ยื่นคำทวงหนี้รอรับเงินจากรัฐบาลเนี่ยราวๆประมาณ หกถึงเจ็ด แสนรายทางพรรคภูมิใจไทยมีนโยบายเรื่องนี้อย่างไรบ้างเพราะว่ากองทุนก็มีเงินไม่พอจ่ายครับท่าน
พี่อันนี้ต้อง เดี๋ยวพี่ต้องขอไปดูเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดให้นิดนึงได้ไหมเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปคุยคุณธีรลักษณ์ใช่ไหม
ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่ขอรับไปดูให้
ได้ครับ
นะครับครับแต่ว่ายังไงเราก็ต้องรับผิดชอบอะครับถ้าเป็นของกองทุนนะ
เพราะว่ามันมีทางเลือกก็คือหนึ่งให้กองทุนจ่ายเองโดยเงินสมทบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านต่อปีแต่มูลหนี้มัน
อืม
หกหมื่น ทางที่สองก็คือกระทรวงการคลังจัดงบให้ทางที่สามก็คืออนุมัติให้ไปกู้แต่รอบล่าสุด สามพัน ล้านเนี่ยอนุมัติแล้วแต่ว่ากระทรวงการคลังไม่ได้ค้ำให้ก็เลยกู้ไม่ผ่านครับท่าน
อ๋อเหรองั้นเดี๋ยวขอพี่ไปดูให้เดี๋ยวกัน
ได้ครับ
นะครับ
หนี้ประกันภัย
กองทุนประกันภัยของคปภ
อ๋อของรปภเรามีนโยบายยังไงตรงนั้นในส่วนนี้
วันนี้ก็พอสมควรนะครับคุณฟังครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะ พบกันใหม่นะครับในครั้งถัดไปสวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official at RMUTTRadio